ไม่ดี
โอ้ยเอ้ยไม่เร็วอ่ะ
เอามาเลย ปล่อย ปล่อยโอเค
อ๋อจะมีเด็กหัวหัวเด็กโผล่อยู่ข้างบนด้วยใช่ไหม
ยี่สิบห้าวิ เอาหมดเลยเอาหมดเลยเก็บให้หมดเลย
มือที่หลัง
มามามาพอ พอ
โอ้
ปล่อยดิเอาเคลียร์ส้มให้หมด ดีดีดีเก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด เก็บ หนึ่งนาทีเหลือเหลือเป็นนาทีเลย เหลือเป็นนาทีเลย
อืมไม่เจ็บ
เหลือเป็นนาทีเลยลูกออกมาลูก หนึ่งนาทีสิบสาม เหลือเวลาเยอะเก็ตอ่ะยังยังต่อต่อต่อ หนึ่งนาทียี่สิบสี่ เหลือสามสิบวิเอากลุ่มนี้หมดแล้วออกไป
ติดติดติด
เร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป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  ตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว โอ้เหลือเวลาเยอะป่ะเหลือ
เดี๋ยว
เร็วๆอะค่ะ
หยุดกลับมาขึ้น